อ่ะอ่ะอ่ะเอาช่วยจับหน่อยช่วยจับไปพูดแล้วพี่บ่ต้องจับ
จับไหน
คุณเหลียวจับร่องคุณ
จับโป้นี้
เออโนที่โนที่โต ไปต้องพูด จับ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  บ่ได้เป่าเกิน มันต้องไปเรื่อยๆก่อน
ทะลุบ่
หมอแม้กันกดมันแห้งเกินไป กดมันแห้งเกินไป มันต้องไปเรื่อยๆก่อน
โดนโดนมานี่นะ
เอาสายไหม สายจานไหม
เห็นไหมมันไม่กิน
แต่ทางมันกินอยู่นู่น
เก็บพันมา
แต่ทางไปตอนเย็นตอนดึกแล้ว
เออมันจะกินอยู่ตอนตีสามเขาลูกมาน่ะมันกินตอนนั้น
เก็บพัน
เออกินแค่เพื่อเดียวน่ะแล้วมันจะไม่กิน
เก็บพันเก็บพันเก็บพัน
ไปกินข้าวกัน อุ้ย
มามา
ไปกินข้าว
จริงนะที่ไหนเท้าอ่ะ จริงๆนะพี่ที่ไหนเรา เราพออะไรมีสักอย่างทั้งวันเลย
เต้เป็นไร
เสียเส้นมันแหละ เห็นไหมพอเอาอย่างเงี้ยเอาให้มันกินมันกิน ประเทศอะไรมันกินมันไม่กิน
กินข้างคนเหรอ
เตรียมเบอร์สิบให้ก่อน เบอร์สิบแน่ เบอร์สิบให้พ่วง
มันไม่ไปจัดการให้มันคนหลับคนนอน
บ่ให้บ่ให้ซ้อมแล้วตอนนี้ มันมืดทำแล้ว
มาซื้อไว้ด้วยกันครับ
เบอร์สิบอันเดียวเอา
เป็นอะไร
แบตอ่อน
เขาลืมเขารับเขานอน
มวยสองเลยเหรอ
ไม่ต้องส่งเสียงขนาดนั้นก็ได้
เย็น
มัน มันดวนจี ดวนจี ดวนจีไปรษณีย์จ้าไม่มาคว้ากันรู้
ฮะ
จะลิงแล้ว
โอ้ยปิดกันหมดแล้ว
มา
เออหมดแล้วล่ะ
เอา
หมดแล้วหมดเลยแบต
ตัวจูดไหม
อะไรโลแบตเตอรี่ครับ
เปิดให้ค่อยนะ กดที่โฟกดสแกน อ่ากดสแกนแล้วก็ต้องกดที่ว่ากดสแกน เดี๋ยวเพื่อให้มันเป็นหน้าจอปกติก่อน
อืม
อ่าสแกน กดโอเค
กล้องอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคเลย นั่นแหละแล้วก็เลื่อนข้างบน ไปที่ True แล้วกดโอเค
อยากกินข้าวคำเดียวไม่เกิดละ
เค ยู True โอเคโอเคเลย เค ยู True ได้ไง ไปที่ เค ยู True ไม่เลื่อนนะไม่ไปแล้วสายไปหอดสายแล้ว
มีแค่ยูทูบ
เออโอเคตัว
นี่นี่
เอาละนี่กระจูด เค ยู
ตัวนี้เคยู
เค ยู แม่
มันไม่รู้เรื่องหมด
เค ยู True
โอเคมามา
ไปย้องเสียง
ค่อยๆก้มเงยสายนิดนึงก้มเงย ตัวสังเกตของเขานะมันไปทางไหน การง่ายที่สุดคือการเบิ่งเขา การง่ายที่สุดคือตัวอย่าง ตัวอย่างเขาไปทางไหนครับ ตัวอย่าง ตัวอย่างเขาที่สุดคือตัวอย่างของเขา
หายเข้ากันแล้ว
เห็นตัวอย่างเขาบอก
ที่หก
ตัวอย่างมาทางนี้
นี่ไหน
ของ
พูด
อ้าว
แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่
ไม่การจ้างไฟช่อง
แม่นบ่ล่ะ
ไปไป กลางคืนอีกสองวัน กลางคืนอีกสองวันเนอะ
น่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
เคเคหลบ
เออ
เสียงไปทางนู้น
ลุงจะไปทำงาน
นี่นะ
แมน
เออ
เห็นปะ
เออไหมวายที่เขาอยู่งานกัน
เห็นปะ
โอ้ไปโรงงานแท้
นั่นแหละมันมันไปทางนั้นแหละครับ แมนแมนแมน
เออ
แต่ข้าวกินไม่ได้แล้ว
เป็นไร เฮ้ยเอง
ส่งมาข่าวสะข่าวไทย
หวานข้าวแล้ววันนี้
ใช่หรอ
นี่แหละหันมาหันหน้าทางนั้นนะครับ
เออเสียงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืมทิศทางมันผิดตรงยังไงคือตัวอย่าง
กำนันโทรมา กำนันโทรมาแล้ว <laughs> กำนันโทรมาแล้ว
ทองเขียวกันโอ้ ทองเขียวกำนันเบี้ยว